อดีต ถ้ากลับไปยืนยันอดีตได้ก็คงจะดี
ความปรารถนานั้นเราได้รับฟังเรียบร้อยแล้ว
เทพแมวเหรอ สกิโกะ
รุ่น พี่ รุ่นพี่คะ
เมื่อกี้มัน
ท่านเทพแมวสินะคะ
ใหญ่นั่น รู้สึกว่า บรรยากาศมันแปลกๆไปนะ
ท่านเทพแมวคงทำอะไรอีกแล้วมั้งคะ
แค่บอลไม่มีแล้วทำไมเล่า ก็บอกว่ายังไม่พอเพราะอุปกรณ์มันไม่พอไม่รู้เรื่องแล้วยังไงเล่า นายเนี่ยเหมือนเคยเจอหน้าที่ไหนเลยโอ้โห
นี่ ทำอะไรของนายน่ะไอ้ขยะปัญญาทึบฮะมีปัญหาแล้วนายน่ะหรือว่าสนใจเด็กประถมเหรอไอ้โรคจิตถ้าเห็นนี่แล้วก็แจ้งตำรวจเป็นร้อยรอบแน่เลย
โอ้ยนี่
แต่
เดี๋ยวรอก่อนสิบอกให้รอก่อนยังไงเล่า
เมื่อกี้นี้มัน
รุ่นพี่ นี่น่ะ ลองดูสิคะ
การเลือกตั้งผู้แทนวันเสาร์ปีเฮเซที่10ปีเฮเซที่15งั้นเหรอ
ดูเหมือนท่านเทพแมวจะสนองคำขอในแบบที่ยุ่งกว่าที่คิดซะแล้วค่ะ กับความปรารถนาที่จะไปยืนยันเรื่องในอดีตของฉัน ที่นี่คือโลกเมื่อ10 ปีที่แล้วค่ะ
もう一回こっち向いて、言いたいことがもっとあるから、もう一回こっち向いて、本気が揺れる愛のフューチャーだから、こっち向いて回れ地球恋を乗せて、だからこっち向いて、偶然じゃない for the future。私から誘う勇気をくださいと月に願うの。切ない心に魔法をかけてみましょう。未来への近道ね。甘くなれ笑顔で君よ溶けちゃえ。今日の夜空を見つめ、ちょっと背伸びて、もう一回こっち向いて、言いたいことがもっとあるから、もう一回こっち向いて、本気が揺れる愛のフューチャーだから、こっち向いて回れ地球恋を乗せて、だからこっち向いて、偶然じゃない for the future。
นี่พวกเราย้อนเวลากลับมาใช่ไหมเนี่ยทำไงดีอาจจะกลับไปยุคเดิมไม่ได้ก็ได้นะเนี่ยถ้าต้องอยู่แบบนี้แล้วเวลาผ่านไปจนไล่ตามเวลาเดิมทันแล้วตอนนั้นเราสองคนอาจจะมีลูก4หรือ5
ตอนที่ 11ในบ้านของคุณซึซึคาคุชิ
ยังไงก็เป็นเพราะพลังของท่านเทพแมวแค่ยกเลิกซะก็กลับได้แล้วล่ะค่ะคุณคนโรคจิตจากอนาคต
คนหรือ11 คนไปแล้วก็ได้
จะกลับเมื่อไหร่ก็ได้อยู่แล้วล่ะค่ะไม่มีความจำเป็นต้องตื่นตระหนกเลยสักนิด ก่อนอื่นลองไปเจอแม่กันก่อนดีกว่านะ
คุณแม่น่ะเหรอ
แบบนั้นแล้วจะได้ยืนยันได้ว่าฉันกับพี่น่ะได้อาศัยอยู่กับแม่ตั้งแต่สมัยก่อนนะคะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
แล้วอีกอย่างถ้ายืนยันเรื่องที่ฉันเคยเจอกับรุ่นพี่เมื่อในอดีตได้แล้วก็ฉันก็จะยังคงเป็น
โอ้
อุ๊ยตายจริงขอบคุณแล้วก็ขอโทษด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
อาจังจ๊ะคำขอบคุณล่ะ
อาจัง
พี่ชายขอบคุณนะคะ
ทำไมถึงได้จ้องเด็กคนนั้นล่ะคะ มีรสนิยมแบบนั้นเองเหรอ
ไม่ใช่แล้วเคนโคโฮชิก็บอกไว้ไม่ใช่เหรอก็แค่ลองมองไปดูสิ่งที่ยังไม่สุกงอมเท่านั้นเองการมองสาวน้อยก็เป็นการผ่อนคลายแบบธรรมชาตินั่นแหละ
เฮ้ย จริงๆเลยเป็นคุณคนโรคจิตที่ไม่ไหวเลยฮะ นั่นมัน สุดยอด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 เลยค่ะสุดยอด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 เลยค่ะสุดยอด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 เกินไปแล้วค่ะสุดยอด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 เหลือเกินค่ะ
ซึซึคาคุชิ เป็นอะไรไปเหรอซึซึคาคุชิ
รุ่นพี่คะจะขอแนะนำนะคะ
เอ๊ะ
โยโคเดระโยโตคุงอายุ6 ขวบแสนสดใสค่ะ
สวัสดีครับ พี่ชาย
โกหกนะ
ขอโทษด้วยนะคะโยโตคุงเป็นเด็กที่มีมารยาทดีมากเลยทำให้พี่ชายตกใจนะคะ
ไม่หรอกฮะ ผมที่โดนพี่สาวคนสวยทักแบบนี้ต่างหากที่ต้องรู้สึกตกใจยิ่งกว่านะครับ
จริงๆเลยโยโตคุงเนี่ยปากหวานจังเลยนะคะ
เฮ้ยมันจักรจี้นะพี่สาว
ของที่ยังไม่สุกงอมก็มีความงดงามอยู่เหมือนกันนะคะถ้าเลี้ยงเด็กคนนี้ให้ดีๆแล้วก็อีก10 ปีข้างหน้าคงได้เป็นฮิคารุเกนจิแน่เข้าใจไหมคะต้องเป็นแบบนี้ต่อไปให้ตลอดเลยนะคะ จะกลายเป็นคุณคนโรคจิตแล้วทำให้ชีวิตบิดเบี้ยวไม่ได้นะคะ
ผมจะพยายามเป็นคนที่เท่แบบพี่ชายให้ได้เลย
แล้วโยโตคุงกำลังรอคุณแม่มารับเหรอคะ
อ๋อเปล่าครับผมกำลังรอให้คุณซึคาสะที่อยู่ที่บ้านซึซึคาคุชิทำงานเสร็จนะครับ
ฮะ
คุณซึคาสะที่อยู่ที่บ้านซึซึคาคุชิเนี่ย
วันนี้ก็มาอีกแล้วเหรอเจ้าเด็กเวร
คุณป้าสึคาสะ
บอกไปแล้วไงว่าเด็กเวรอย่างเธอห้ามมาเรียกฉันว่าป้านะ
ขอโทษด้วยนะครับ คุณป้าสึคาสะไม่ใช่สิ คุณป้าสึคาสะผิดผิดผิดคุณป้าสึคาสะเยี่ยมเลย
อย่ามาเยี่ยมนะ มีอะไรดนใจให้คิดว่าแบบนั้นมันดีไม่ทราบเจ้าเด็กเวร
นี่ซึกิโกะจัง นั่นน่ะเหรอ
ค่ะ
แล้ววันนี้มีธุระอะไรอย่าบอกนะว่าอีรอบเดิมอีกแล้วนะ
แม่ของฉันน่ะ คิดว่าเป็นแบบนั้นล่ะค่ะ
คือว่านะ วันนี้พวกแม่กลับบ้านไม่ได้นะเลยคิดว่าจะมาขอกินข้าวที่บ้านของคุณซึคาสะนะครับ แล้วก็จะขอพักอยู่ด้วยเลยล่ะ <laughs>
อย่ามาทำหน้าระลื่นแบบนั้นนะ เด็กเวรอย่างเธอน่ะไม่มีสิทธิ์อะไรแบบนั้นหรอกนะ
ถึงไม่มีสิทธิ์ แต่ถ้ามีความรักแล้วเราก็
หลงรักอะไรไม่มีหรอก แล้วฉันก็เกลียดเด็กด้วย ยิ่งเป็นเธอด้วยแล้วนี่ยิ่งเกลียดที่สุดเลย
เอ๊ะ โอ้ย
ดูตัวจริงต่างจากในรูปมากเลยนะ
โหดร้าย ใช่เล่น ผิดจากที่คิดจริงๆค่ะ
ไม่ได้จริงๆหรอครับ
มันลำบากฉัน รีบๆกลับไปซะ
เข้าใจแล้วครับ กลับก็ได้
แค่คืนเดียวเท่านั้นนะ
ชัยโย
เอ๊ะ
ก่อนอื่นต้องยืนยันความทรงจำของพี่ก่อน คุณซึคาสะ
หืม อะไรเนี่ย ว่าแต่เป็นใครกันน่ะ
ใช้หมองอะ ฉันชื่อคิโกะวายอาซุเกเอล่าส่วนนี้คือพี่ชายโทโยทีอาซุเกเอล่า ถึงจะเป็นพี่น้องแต่ไม่มีความเกี่ยวพันกัน เป็นพี่น้องที่ไม่เกี่ยวกันในทางกฎหมายสักนิดเลยค่ะ
แล้ว
พอดีมีเรื่องอยากจะยืนยันอยู่
อ๋อจริงสิ พี่ชายกับพี่สาวล่ะจะมาด้วยไหม มากินข้าวเย็นด้วยกัน
ฮะ เฮ้ย เด็กเวรนี่ อย่าได้ใจมากเกินไปสิ
ขอร้องแล้วนะครับ คุณซึคาสะ
ก็บอกว่าไม่ได้ไงเล่า
เข้าใจแล้ว แต่ใจก็ได้
ให้แค่ครั้งนี้เท่านั้นนะ ไม่มีครั้งหน้าแล้วนะ
ฮะ
เออ บ้านซึคากุชิเมื่อ10 ปีก่อนไม่มีอะไรแตกต่างเลย ก็คิดแบบนั้นอยู่แต่มันไม่ใช่แบบนั้น
ให้ตายสิ เจ้าพวกนี้นี่วุ่นวายจริงๆกินเข้าไปเลย อาหารทำเองใช่ไหม
คุณซึคาสะไม่ถนัดงานบ้านสินะซึกิโกะจังเองก็คงช็อกน่าดูเลย
งำ
แต่คงไม่ช็อกขนาดนั้นมั้ง
งำ เฮ้ย ขอบคุณที่เลี้ยงข้าวค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ให้เลี้ยงแบบนี้
นั่นสิ วุ่นวายจริงๆเลย ฉันอิ่มแล้วล่ะ แต่เธอยังกินได้ใช่ไหม
เอ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ ยำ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 
ผมก็ด้วยผมอยากได้เพิ่มเหมือนกัน
น่ารำคาญจริงๆเลยเจ้าเด็กเวร
เอ๊ะ ขอโทษนะครับ
เลือกอันที่ชอบได้เลย
ว้าว ขอบคุณมากครับ คุณซึคาสะ
อย่าปล่อยให้ท้องเย็นซะละเด็กเวรเอ้ย
แล้วพวกพี่ๆน่ะ คืนนี้มีที่พักหรือยังฮะ
อืม
ถ้าไม่มีแล้วก็พักที่นี่เลยซะดีไหมล่ะ
เออแต่ว่า
ไม่ต้องห่วงครับ คุณซึคาสะน่ะอยู่คนเดียวเหงาๆประจำอยู่แล้วล่ะ
ฮะ
ฮะ
เจ้าเด็กเวรนี่เข้าใจอะไรผิดอยู่หรือเปล่าอะฮะ
งั้นไม่เอาก็ได้
ก็นะพรุ่งนี้มีธุระอยู่พอดีเลยอะ
ยอมแล้ว
ก็บอกแล้วไงว่าเป็นธุระที่สำคัญมากๆคือว่าธุระ
อย่างนี้นี่เองยอมแล้วล่ะ รับทราบยอมแล้วครับ
ไปใช้ห้องที่ชั้น2แล้วกัน
ขอบคุณนะครับรักคุณซึคาสะที่สุดเลย
หยุดนะเดี๋ยวเลิกกันพอดีเลย
เพราะแบบนั้นล่ะพี่ชายกับพี่สาวก็พักตามสบายเลยนะครับ
วันนี้พอแค่นี้แล้วกัน ขอตัวไปพักก่อนละ ส่วนนี้ข้าวเช้านะ
ขอบคุณครับ
ทานของแบบนี้เป็นข้าวเช้าเสมอเหรอคะ
ก็ไม่ใช่ทุกทีหรอกมีบางครั้งที่เป็นมันฝรั่งทอดด้วย
คิดว่าจะเป็นแม่ที่ดีกว่านี้ซะอีก
ซึกิโกะจัง
คุณซึคาสะน่ะเป็นคนดีนะแต่เพราะอยู่คนเดียวเลยไม่ค่อยอยากจุกจิกกับเรื่องกินยังไงล่ะ
เอ๊ะ
รอเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้พูดว่าอยู่คนเดียวงั้นเหรอ
ก็เห็นปกติเอาแต่อยู่คนเดียวผมเลยพยายามที่จะมาหายังไงล่ะ
งั้นเหรอคะ
คุณซึคาสะ ไม่ได้อาศัยอยู่กับคุณเหล็กกล้าหรือซึกิโกะจังนี่ ที่ผิดเนี่ยคือความทรงจำของคุณเหล็กกล้าหรือเปล่านะ แล้วความทรงจำของผมเองด้วย จำไม่ได้เลยว่าตอนเด็กเคยเจอคุณซึคาสะด้วย เชื่อมต่อเรื่องราวไม่ได้เลย เสื้อตัวนี้เราคงมีวาสนาบางอย่างกับมันแง่ๆเลย
ฮะพี่ชาย
ไงทำอะไรอยู่เหรอมานั่งตรงนี้น่ะ
ผมน่ะได้รับคำสั่งให้ปกป้องที่นี่มาจากพี่สาวไงล่ะ
เฮ้งั้นเหรอเนี่ยพยายามเข้านะ
อะไม่ได้นะตอนนี้พี่สาวกำลังจะลองชุดชั้นในที่คุณซึคาสะให้ยืมมา เป็นอะไรหรือเปล่า
อันตราย
อ๋อ
แม่อันตรายจริงเชียวแต่ไม่เป็นไรแล้ว
รุ่นพี่คะขอถามให้แน่ใจได้ไหมว่าที่ไม่เป็นไรแล้วที่ว่าคืออะไรเหรอคะ
ผิวกายของซึกิโกะจังยังเร็วไปสำหรับหนุ่มน้อยไงล่ะ ความบริสุทธิ์ของซึกิโกะจังและหนุ่มน้อยต้องปกป้องทั้งสองอย่างเอาไว้เอ๊ะแบบนี้มองไม่เห็นอะไรเลยแต่ว่าอันเนี้ยดูจะสำหรับเธอไปหน่อย ทำไมรู้สึกเหมือนนึกเรื่องที่ผ่านมาเมื่อกี้ไม่ได้เลย แต่เหมือนจำได้แล้วว่าเห็นอะไรแบนๆแฮะเฮ้ยปีศาจโนยักษ์
อะไรกันนายเองเหรอ
คุณซึคาสะไม่ใช่ว่าไปพักเหรอครับ
พอเปลี่ยนชุดที่นอนแล้วไม่รู้ทำไมตามันสว่างขึ้นมา ก็เลยคิดว่าจะหาอะไรทำถึงเช้า
นั่นชุดนอนจริงเหรอ เออขอถามอะไรแปลกๆหน่อยได้ไหมครับคือว่าเกี่ยวกับครอบครัวเนี่ย
ทำไมถึงถามเรื่องนั้นน่ะ
เปล่าครับคือว่าก็ไม่ได้มีอะไรแอบแฝงหรอกนะครับ
ก็นะ ถ้าเห็นบ้านใหญ่แต่โล่งแบบนี้ก็คงอยากจะถามเหมือนกันล่ะ ที่จริงเมื่อก่อนก็มีคนอยู่มากกว่านี้นะ มีลูกสาวอยู่ด้วยนะ ทั้งสองคนเลย ก่อนที่ครอบครัวจะแยกกันไปนั้นก็อยู่ด้วยกันนี่แหละ
แยกกันไปเหรอ
จู่ๆสามีก็ตายจากไป แล้วก็ปัญหาหลายอย่างเลยแต่ว่าสุดท้ายแล้ว ตัวเองนั่นแหละที่ทำลายทุกอย่าง
ถ้างั้นพวกลูกสาวก็
อาศัยอยู่ที่อิตาลีซึ่งเป็นบ้านเกิดของสามีนะ แต่ว่าพรุ่งนี้ หากเป็นไปได้
เอ๊ะ
ไม่มีอะไรทั้งนั้นล่ะ รีบไปนอนได้แล้ว
อ๋อ
คุณซึคาสะน่ะยังไม่ตื่นงั้นเหรอคะ
เอ๊ะ ก็เห็นนาฬิกาปลุกดังแล้วนะแต่ก็ ไม่ตื่นแฮะ
เห็นบอกว่าวันนี้มีธุระสำคัญไม่ใช่เหรอคะ
ฮะวันที่ต้องวัดส่วนสูงผมก็วันนี้เหมือนกัน
ฮะส่วนสูงเหรอ
ครับ ทุกๆครั้งคุณซึคาสะจะเป็นคนวัดให้นะครับ
รอยที่แม่วัดส่วนสูงให้ฉันน่ะ
ว่าแล้วเชียวความทรงจำของคุณเหล็กกล้ามีส่วนที่ผิดไปสินะ รถงั้นเหรอ มีแขกมาหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมออกไปดูเองช่วยไปปลุกคุณซึกษะได้ไหม
เข้าใจแล้วค่ะ
พี่ชายเร็วเข้าเถอะ แขกมารอแล้วนะครับ
เอ๊ะ
งำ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 
เด็กคนนี้คือ
งำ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  งำงำ
จะบอกนะว่าซึซึคาคุชิเมื่อ10 ปีก่อนน่ะ
ฝากทิ้งหน่อยนะคะ
เอ๊ะ ครับ เออ
เด็กคนนี้ใครกันน่ะ
สกิโกะ
ฮะ
คุณเหล็กกล้าเหรอ
กลับไปที่รถซะสกิโกะ
ค่ะ
คือลูกสาวของคุณซึคาสะสินะ
ฮะ
พวกนายเป็นใครกันเนี่ย รีบพาแม่ฉันออกมาได้แล้ว ทำไมถึงได้ผิดสัญญา ฉันมีสิทธิ์ที่จะถามเรื่องนั้นอยู่นะ
สัญญาที่ว่าคืออะไรเหรอ
เพื่อที่จะคุยอย่างจริงจังถึงได้ข้ามน้ำข้ามทะเลมาหานี่ยังไงกันเล่าแต่ก็ ไม่ยอมโผล่หน้ามาที่โรงแรมที่พักอยู่เลยเนี่ยถือว่าเป็นการบอกไกลๆว่าไม่ต้องการลูกๆโดยไม่ใช้คำพูดอย่างนั้นสินะ
ไม่ใช่แล้วล่ะเธอน่าคิดมากเกินไปแล้วนะ
อย่ามาพูดจาส่งเดชนะเจ้าไพร่ ถ้าหากคิดว่าฉันสำคัญจากใจจริงแล้วล่ะก็คงต้องรีบออกมาหาแล้วนี่ไม่ใช่ได้ยังไงกันเล่า ถ้าจะให้พูดแล้วก็สัญญานี้ก็เหมือนผลทดสอบกระดาษลิตมัสที่ต้องเตรียมใจเพื่อจะดูผลยังไงเล่า
เอ๊ะอะไรนะ
อะไรที่ว่านี่คืออะไรอะ
Repeat after me เรือขนส่งโทเรียส
เรือขนส่งโทริเนียส
ศิรชัยวอนเทมปุระโกเต
สีวอรุเทอุ อุ้ย อ๋อ
อ๋อเขาเจ็บละสิท่า
เฮ้ย
ทำท่าทางอวดดีแต่ดันเป็นพวกขี้อ้อนซะนี่
อ๋อ นี่
เออ
คนไร้มารยาททำอะไรนะ
เออ
เอามือสกปรกนั้นมาลูบหัวฉันซะได้เจ้าวายร้ายหน้าไม่อายอาชญากร
แต่เมื่อกี้เธอเองก็ทำท่าดีใจนะใช่ไหมะ
ทำหน้าดีใจน่าดูเลยละ
เงียบๆไปเลยนะจะบอกว่าฉันน่ะพอใจอย่างนั้นเหรอไม่ต้องมายุ่งเลยนะ นี่แน่
เอ้ยโอ๊ย
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
นี่แน่
จะทำอะไรของเธอเนี่ย
เฮ้ย โอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บนะ
แม่ไม่ได้สอนเรื่องไงว่าทำแบบนี้มันไม่ดีนะ
นี่แน่ ฉันไม่มีแม่สักกันหน่อย
ต้องมีสิก็อยู่ในบ้านหลังนี้ไงเล่า
ผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิงที่ทิ้งพวกเราไปน่ะ ไม่มีความเป็นแม่หรอก
เอ๊ะ
ยายอัตภานเอ้ยไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยแท้ๆไม่ว่าเมื่อไหร่คุณซื้อคาสะก็
หนังคูหนังคูหนังคูแค่เพราะตอนนั้นเรียกลูกสาวไปอยู่ด้วยก็ปล่อยฉันไปเลยนี่นา นี่แน่
เอ้ย
โอ๊ย
เอ้ย
โอ๊ย
นี่แน่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เอ้ย
นี่แน่
โอ๊ย
อ๋อ
ฮะ
ฮะ เออ เออ เฮ้ย
ไม่เห็นแค่แป๊บเดียวโตขึ้นเยอะเลยนะ สึคุชิ
ไม่สนแล้ว ไม่สนคนอย่างเธอแล้วใครจะไปสนกันเล่า
สึคุชิ
คงไม่ต้องเจอกันอีกแล้วล่ะ
คุณแม่
ไปก็ได้แล้ว
มันก็แน่อยู่แล้วล่ะนะ
คุณซึคาสะ
เป็นแม่ที่ใช้ไม่ได้เลยค่ะ ถ้าเป็นแม่แล้วก็ไม่ให้ความสำคัญลูกไม่ได้หรอกนะคะ
ฉันน่ะให้ความสำคัญอยู่แล้วล่ะ
ถ้าอย่างนั้นไม่ว่าจะโดนพูดอะไรก็ต้องตามไปไม่ดีกว่าหรอคะ แล้วไปบอกว่ารักพวกเธอให้ได้ก็พอนี่คะ
อย่าทะเลาะกันเลยนะ
ขอโทษด้วยค่ะ ที่พูดแรงเกินไป
ไม่หรอก ดีแล้วล่ะ นี่เจ้าเด็กเวรมาด้วยกันหน่อย
ฮะ คุณป้าซึคาสะ
ที่จริงมันก็ตั้งแต่แรกแล้ว แค่เห็นว่าแต่งเพราะท้องกันตอนม.ปลาย ก็ตราหน้ากันว่าเป็นพวกสารเลวซะแล้ว
ผมน่ะเป็นเด็กผู้ชายนะ แบบเนี้ยมันแปลกกันไปแล้ว
หน้าของพวกนั้นตอนที่ฉันบอกว่าจะหนีตามกันน่ะ <laughs> เยี่ยมไปเลยล่ะ <laughs> เอาล่ะ ต่อไปเป็นอันนี้นะเจ้าเด็กเวร
โอ้ ยังจะให้ใส่อีกเหรอ
ไปห้ามซะหน่อยถ้าจะดีกว่ามั้งเนี่ย
เอ้ ย
เอ้ยซึกิโกะจัง
ดูเหมือนร่างกายมันจะร้อนๆนะคะ
เอ๊ะ ว่าไงนะจะบอกนะว่าแค่ได้กลิ่นก็เมาแล้วเนี่ย
เออนึกว่าใครที่ไหนโยโตะคุงนี่เอง ไม่เห็นแค่แป๊บเดียวโตขึ้นเยอะเลยนะคะเนี่ย โตขึ้นมาอย่างบริสุทธิ์ผุดผ่องตามที่ฉันบอกหรือเปล่าคะ
คือ เดี๋ยวก่อนสิ เฮ้ยคิดจะทำอะไรเหรอ
เรื่องที่จะทำได้หลังจากถอดเสื้อผ้าผู้ชายออกนะมันมีอย่างเดียวไม่ใช่เหรอคะ
ซึกิโกะจัง เดี๋ยว
ชิบชิบชิบ โยโตะคุงเนี่ยกลิ่นหอมจังเลยนะคะ
เป็นอะไรไหมไม่ได้ผิดคนเหรอ
ไม่ได้ผิดแน่ค่ะ
นี่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
นี่แหละโยโตะคุงของฉันค่ะ
ซึคากุชิ
โยโตะคุงของฉันเพียงคนเดียวแบบ
ซึกิโกะจัง
อุนเนียว ถ้าเกิดไม่ได้เป็นคุณคนโรคจิตแล้วก็
ไอสภาพที่เหมือนฆ่ากันทิ้งทั้งเป็นนี่มันอะไรแบบเนี้ยต้องทำใจให้ว่างเปล่าเข้าไว้เอาให้กลัวโบไปเลย
เออพอทีเถอะนะ บอกแล้วไงว่าผมเป็นเด็กผู้ชายอะ
อืม ฮะ อะ เสื้อผ้าพวกนั้น เย็บเองสินะคะ คิดจะให้เหรอคะ กับลูกสาวน่ะ หรือว่าเมื่อคืนก่อนก็ทำนี่ด้วย
ก็แค่ฆ่าเวลาเท่านั้นแหละ
ทำไมถึงปล่อยพวกลูกสาวไปเหรอคะ ถ้าหากรักพวกเธอขนาดนั้นแล้วก็
ก็แค่กะจะฝากไว้ไม่นานเท่านั้นแหละนะ แต่ว่า ทางนี้ก็มีเหตุจำเป็นเลยยืดเยื้อเหมือนกัน ก็เพราะโดนห้ามขึ้นเครื่องด้วยเลยนะ เลยไปรับไม่ได้ ระหว่างที่จัดการเรื่องทางนี้ ผู้ปกครองทางนั้นก็บอกว่าจะดูแลให้เอง ก็เลยคิดว่าแบบนี้อาจจะดีกับเด็กพวกนั้นมากกว่าก็ได้นะ แต่ว่าสุดท้ายก็ตัดใจไม่ได้อยู่ดี แล้วก็ฟุ้งซ่านไปหมด เด็กพวกนั้นคงไม่อยากเห็นแม่แบบนี้หรอก
คุณแม่ เรื่องของคุณซึคาสะ คิดว่าตอนนี้ก็ยังคงรักอยู่นะคะ
ถึงจะเป็นแบบนั้นจริงๆ ก็คงจบกันแค่วันนี้แหละนะ
ดื่มเหล้ามากเกินไปแล้วนะคะ
พอโดนเธอว่าแล้ว เหมือนโดนลูกตัวเองว่าเลย
ถ้างั้นช่วยฟังที่พูดหน่อยได้ไหมคะ แม้แต่ตอนนี้เองก็ต้องเปลี่ยนได้แน่ค่ะ เพราะงั้นน่ะ
แบบนี้แหละดีแล้วล่ะ <coughs> มันสายเกินไปแล้ว ไม่ว่ายังไงเวลาก็
ฮะ
คุณซึคาสะ เฮ้ยร้อนจีเลย แข็งใจไว้นะครับ คุณซึคาสะ คุณซึคาสะ คุณซึคาสะ
君に baby sweet very love 本当の気持ちだけ分け合えたらいいのにな。願いを叶えてよ。 CUTE ファニカ君君シャニタン PIPPY tiny tiny very love 大好きのハートもごめんねの涙も本当は素直に見せたくて伝えたい想いと裏返しの態度上手になれない心もよ。どうして空回り胸がギュッとなる近い距離がもどかしいよね。届けたいの君と baby sweet very love きっとぎこちなくてでもねまっすぐに見つめて空色映したい。もっと baby sweet very love せめて君の前では笑って誇って溢れたありのままでいたい。だから baby sweet very love 一緒に始めよう。
ตอนต่อไป องค์ชายจิตป่วนกับเรื่องนอกความทรงจำนะคะ